สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับพัตเตอร์นะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือ2กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับวันนี้พัตเตอร์จะมีรถดีๆมานำเสนออยู่ 2 คันนะครับแล้วก็ segment นี้เนี่ยเป็น segment ที่ขายดีมากๆ แล้วก็ช่วงนี้นะครับไฟแนนซ์ให้ยอดวงเงินอนุมัติเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเท่ากับว่าลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับก็คือคันนี้เลยคันแรกเลยดีกว่านะครับกับ Nissan Pulsar ปี 2013 ตัว 1.6V คันนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะลูกค้าจัดได้เต็มเลยนะครับคันนี้ ฟรีดาวน์นะครับคำว่าฟรีดาวน์เนี่ยลูกค้าอยากฟรีดาวน์ต้องทำอะไรบ้าง ลูกค้าจะต้องมีประวัติการผ่อนมอไซค์ผ่อนรถเก๋งผ่อนรถยนต์ หรือว่าจะมีใช้บัตรเครดิตนะครับลูกค้าในเกณฑ์นี้ก็คือสามารถฟรีดาวน์รถคันนี้ได้เลยนะครับถ้าลูกค้าจัดเต็มไม่ดาวน์เลย ลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,200 เท่านั้นนะครับ 72 งวดนะคันนี้ผ่อนชิวๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าคันนี้หน้าตามันเป็นยังไง หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่า Nissan Pulsar เนี่ยมันมีด้วยเหรอนะครับ อันนี้ก็จริงๆเขามีออกมานานแล้วแหละนะก็เป็น กึ่งๆอีโคคาร์แต่ว่าก็ไม่ใช่อีโคคาร์แต่เครื่องยนต์ 1.6 ของเขาเนี่ยค่อนข้างประหยัดเลยนะครับ ตัวนี้ขับอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลต่อลิตรนะครับถึงจะเป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะครับ 4 สูบอ่ะหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ กระจังหน้าแบบนี้เลย ออกทรงสปอร์ตนิดนึง จะไม่ใช่อีโคคาร์แบบอัลเมร่าหรือว่านิสสันมาร์ชนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว V นะครับผมมีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะครับ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยเห็นไหมแล้วก็ เป็นกุญแจ keyless ด้วยนะครับ keyless ทั้งสองฝั่งนะ ภายในห้องโดยสารหรือว่าตัวถังเองเนี่ยจริงๆเขาค่อนข้างใหญ่นะ เทียบได้กับ คล้ายๆ Honda Jazz นะครับ คล้ายๆ Honda Jazz แต่ว่าราคาเขาก็จะ ถูกกว่านะครับ โอเค เห็นด้านหลังกันไปแล้วทำไมงงว่าทำไมยังมีโลโก้ Pure Drive Xtronic CVT อยู่นะครับ เกียร์เขาก็เป็น Xtronic CVT เหมือนกันนะ จะไม่ได้เอาง่ายๆว่าเกียร์ก็เป็นตัวเดียวกับอัลเมร่านั่นแหละนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเปิดฝาหลังให้ดูนิดนึง เห็นไหม เขาจะมีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะว่าเป็นรถ 5 ประตูเนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน โอเคนะครับผม ด้านในนะครับ เท่าที่ขึ้นมาข้างในก็จะใช้เป็นโทนสีดำสลับกับสีเทาหมดเลย สตาร์ทก็เป็น push start นะครับผมคันนี้ มาถึงในคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าเป็นรถในราคาเดียวกันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีตัวไหนเลยเป็นแอร์ ดิจิตอลแล้วก็เป็นออโต้แบบนี้นะ ตัวนี้ราคา 299,000 นะคุณได้แอร์ คือปรับแยกซ้ายขวาเลย เบาะหนังนะครับผมใหม่ๆแบบนี้นะ เจ้าของใช้งานแค่มือเดียวนะครับ ที่สำคัญคันนี้ อยากจะบอกว่าไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะครับใช้น้อยมากๆนะเจ้าของเก่าใช้น้อยมากๆเลย สภาพทุกอย่างนี่คือยังอยู่ในแบบสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะมาดูให้ดูหน้าปัดก่อน ถ้าคนที่เคยเป็นสาวก Nissan มาถ้าเป็นอีโคคาร์เนี่ยหน้าปัดเขาจะไม่ได้ออกแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดิจิตอลและก็จะดูรู้สึกว่าสปอร์ตมากขึ้นกว่ารุ่นอื่นๆนะครับในค่ายเขา พวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะนี้นะ มีmultifunction ให้ฝั่งซ้ายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรได้หมด นะครับ หน้าจอต่างๆนะครับผม อ่ะให้ดูหน้าจอนี่ จะเสียบ AUX USB หรือว่าตัวเนี้ยรองรับ iPod iPad ด้วยนะ อ่ะ นี่เลยเกียร์ไม่ได้ใช้ยากนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไป บางคนอาจจะไม่ค่อย เห็น Nissan Pulsar วิ่งบนถนนนักนะครับผม ดูด้านข้าง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะ ตัว V เขาก็จะมีที่พักแขนมาให้ เพราะว่าถ้าเป็นรถอีโคคาร์ส่วนใหญ่ก็คือต้องท็อปสุดเลย ถึงจะมีนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องท็อปก็ได้รองท็อปเขาก็จะมีที่วางแขนแล้วเราก็เลื่อนมาได้นะครับผม พาไปดูด้านหลัง แล้วก็นี่อ่ะ แอร์หลังนะครับ ในราคา 299 เป็นรถเก๋งที่มีแอร์หลังเห็นไหม ออปชันเขาใส่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ น่าใช้จริงๆ แล้วก็ข้างในเนี่ย รู้สึกว่ากว้างกว่า รถเก๋งซีดานทั่วไปค่อนข้างเยอะนะครับผมเนี่ย legroom ต่างๆ เวลาพัตเตอร์นั่งพัตเตอร์สูงประมาณ175 เนาะข้างหลังก็นั่งได้ค่อนข้างสบายนะครับผมแล้วก็ภายในเป็นสีดำมีที่ พับวางแขนอะไรอย่างนี้คือมีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ยังไงพัตเตอร์ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ